พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น หนึ่ง มหาวรรค หมวดว่าด้วยหลักธรรมสำคัญ มาติกา หนึ่ง ปัญญาในการทรงจำธรรมที่ได้สดับมา ชื่อว่าสุตตมยญาณ ญาณในการทรงจำที่ได้สดับมา สอง ปัญญาในการสดับธรรมแล้วสำรวมไว้ ชื่อว่าศีลมยญาณ ญาณในการสำรวม สาม ปัญญาในการสำรวมจิตตั้งมั่น ชื่อว่าสมาธิภาวนามยญาณ ญาณในการสำรวมจิตเจริญสมาธิ สี่ ปัญญาในการกำหนดปัจจัย ชื่อว่าธรรมัตถิติญาณ ญาณในการกำหนดที่ตั้งแห่งธรรม ห้า ปัญญาในการย่อธรรมทั้งหลายทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบันแล้ว กำหนดไว้ ชื่อว่าสัมมสนญาณ ญาณที่กำหนดนามธรรมและรูปธรรม หก ปัญญาในการพิจารณาเห็นความแปรผันแห่งธรรมทั้งหลายที่เป็นปัจจุบัน ชื่อว่าอุทัพพยานุปัสสนาญาณ ญาณที่พิจารณาเห็นความเกิดและความดับ เจ็ด ปัญญาในการพิจารณาอารมณ์แล้วพิจารณาเห็นความดับ ชื่อว่าวิปัสสนาญาณ ญาณที่พิจารณาเห็นความดับ แปด ปัญญาในการเห็นสังขาร ปรากฏโดยความเป็นภัย ชื่อว่าอาทีวนญาณ ญาณที่คำนึงเห็นโทษ เก้า ปัญญาที่ปรารถนาจะพ้นไป พิจารณาและดำรงมั่นอยู่ ชื่อว่าสังขารุเปกขาญาณ ญาณที่เป็นกลางต่อสังขาร สิบ ปัญญาในการออกและหลีกไปจากนิมิตภายนอก ชื่อว่าโคตรภูญาณ ญาณครอบโคตร สิบเอ็ด ปัญญาในการออกและหลีกไปจากกิเลสขันธ์ และจากนิมิตภายนอก ชื่อว่ามัคคญาณ ญาณในอริยมรรค สิบสอง ปัญญาที่หยุดความพยายาม ชื่อว่าผลญาณ ญาณในอริยมรรค สิบสาม ปัญญาในการพิจารณาเห็นอุปกิเลสที่อริยมรรคตัดขาดแล้ว ชื่อว่าวิมุตติญาณ ญาณในวิมุตติ สิบสี่ ปัญญาในการเห็นธรรมที่มาร่วมกันในขณะนั้น ชื่อว่าปัจเจเวกขณะญาณ ญาณในการพิจารณาทบทวน สิบห้า ปัญญาในการกำหนดธรรมต่างๆที่เป็นภายใน ชื่อว่าวัตถุนานัตตญาณ ญาณในวัตถุต่างๆ สิบหก ปัญญาในการกำหนดธรรมต่างๆที่เป็นภายนอก ชื่อว่าโคจรณานัตตญาณ ญาณในอารมณ์ต่างๆ สิบเจ็ด ปัญญาในการกำหนดจริยา ชื่อว่าจริยานัตตญาณ ญาณในจริยาต่างๆ สิบแปด ปัญญาในการกำหนดธรรมสี่ประการ ชื่อว่า ภูมินานัตญาณ ญาณในภูมิต่างๆ สิบเก้า ปัญญาในการกำหนดธรรมเก้าประการ ชื่อว่าธรรมนานัตญาณ ญาณในธรรมต่างๆ ยี่สิบ ปัญญาเครื่องรู้ยิ่ง ชื่อว่ายาตัตถญาณ ญาณที่มีสภาวะรู้ ยี่สิบเอ็ด ปัญญาเครื่องกำหนดรู้ ชื่อว่าตีรณัตถญาณ ญาณที่มีสภาวะพิจารณา ยี่สิบสอง ปัญญาเครื่องสละ ชื่อว่า ปริจาคัตถญาณ ญาณที่มีสภาวะสละ ยี่สิบสาม ปัญญาเครื่องเจริญ ชื่อว่าเอกระสันทญาณ ญาณที่มีสภาวะเป็นรสเดียว ยี่สิบสี่ ปัญญาเครื่องทำให้แจ้ง ชื่อว่า ผัสสนัตถญาณ ญาณที่มีสภาวะถูกต้อง ยี่สิบห้า ปัญญาในอัตถะต่างๆ ชื่อว่าอัตถะปฏิสัมภิทาญาณ ญาณแตกฉานในอัตถะ ยี่สิบหก ปัญญาในธรรมต่างๆ ชื่อว่าธรรมะปฏิสัมภิทาญาณ ญาณแตกฉานในธรรม ยี่สิบเจ็ด ปัญญาในนิรุตติต่างๆ ชื่อว่านิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ญาณแตกฉานในนิรุตติ ยี่สิบแปด ปัญญาในปฏิภาณต่างๆ ชื่อว่าปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ญาณแตกฉานในปฏิภาณ ยี่สิบเก้า ปัญญาในวิหารธรรมต่างๆ ชื่อว่าวิหารทญาณ ญาณในสภาวะแห่งวิหารธรรม สามสิบ ปัญญาในสมาบัติต่างๆ ชื่อว่าสมาปัตตัตถญาณ ญาณในสภาวะแห่งสมาบัติ สามสิบเอ็ด ปัญญาในวิหารสมาบัติต่างๆ ชื่อว่าวิหารสมาปัตตัตถญาณ ญาณในสภาวะแห่งวิหารสมาบัติ สามสิบสอง ปัญญาในการตัดขาดอาสวะ เพราะความบริสุทธิ์แห่งจิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน ชื่อว่า อนันตริกะสมาธิญาณ ญาณในสมาธิตามลำดับ สามสิบสาม ทัศนาธิปไตย วิหาราธิคมะที่สงบ และปานีตาทิมุตตตาปัญญา ชื่อว่าอรณวิหารญาณ ญาณในอรณวิหาร สามสิบสี่ ปัญญาที่มีความชำนาญในการระงับสังขารสาม ด้วย ญาณจริยาสิบหก และด้วยสมาธิจริยาเก้า เพราะเป็นผู้ประกอบด้วยพละสองอย่าง ชื่อว่า นิโรธสมาปัตติญาณ ญาณในนิโรธสมาบัติ สามสิบห้า ปัญญาในการทำความเป็นไปแห่งกิเลสให้สิ้นไป ของผู้มีสัมปชัญญะ ชื่อว่าปรินิพพานญาณ ญาณในปรินิพพาน สามสิบหก ปัญญาในความไม่ปรากฏแห่งธรรมทั้งปวง เพราะตัดขาดโดยชอบและดับไป ชื่อว่าสมสีสันทญาณ ญาณในอัตถะแห่งธรรมที่สงบ และเป็นประธาน สามสิบเจ็ด ปัญญาในสภาวะแต่ละอย่าง สภาวะต่างๆ สภาวะเดียวและเดช ชื่อว่า สัลเลขทญาณ ญาณในอัตถะแห่งธรรมเป็นเครื่องขัดเกลา สามสิบแปด ปัญญาในการประคองจิต ที่ไม่หดหู่และจิตที่ส่งไป ชื่อว่าวิริยารัมพยาน ญาณในการปรารภความเพียร สามสิบเก้า ปัญญาในการประกาศธรรมต่างๆ ชื่อว่าอัฏฐสันทัศนญาณ ญาณในการเห็นชัดซึ่งอัฏฐะแห่งธรรม สี่สิบ ปัญญาในการรวมธรรมทั้งปวงเข้าเป็นหมวดเดียวกัน ในการรู้แจ้งสภาวะต่างๆ และสภาวะเดียว ชื่อว่าทัศนวิสุทธิญาณ ญาณในความหมดจดแห่งทัศนะ สี่สิบเอ็ด ปัญญาที่รู้ชัดชื่อว่าขันติญาณ ญาณในธรรมที่พอใจ สี่สิบสอง ปัญญาที่ถูกต้องธรรม ชื่อว่าปริโยคาหนญาณ ญาณในการหยั่งลงสู่ธรรม สี่สิบสาม ปัญญาในการรวมปัจจัย ชื่อว่าปเทสวิหารญาณ ญาณในวิหารธรรมส่วนหนึ่ง สี่สิบสี่ ปัญญาที่มีกุศลธรรมเป็นใหญ่ ชื่อว่าสัญญาวิรัตญาณ ญาณในการหลีกออกจากอกุศลด้วยสัญญา สี่สิบห้า ปัญญาในธรรมที่เหตุหลีกออกจากสภาวะต่างๆ ชื่อว่าเจโตวิรัตญาณ ญาณในการหลีกออกจากอกุศลด้วยการคิดถึงกุศล สี่สิบหก ปัญญาในการอธิษฐาน ชื่อว่าจิตตวิวัตญาณ ญาณในการหลีกออกจากอกุศลด้วยกุศลที่อธิษฐาน สี่สิบเจ็ด ปัญญาในธรรมที่ว่าง ชื่อว่าญาณวิวัตญาณ ญาณในการหลีกออกจากอกุศลด้วยความรู้ สี่สิบแปด ปัญญาในความสละ ชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ ญาณในการหลีกออกจากอกุศลด้วยการสละ สี่สิบเก้า ปัญญาในสภาวะแท้ ชื่อว่าสัจจวิวัตญาณ ญาณในการหลีกออกจากภาวะที่ไม่แท้ด้วยภาวะที่แท้ ห้าสิบ ปัญญาในสภาวะที่สำคัญ ด้วยการกำหนดกายและจิตเข้าด้วยกัน ด้วยอำนาจการตั้งไว้ซึ่งสุข สัญญา และ ละหุสัญญา ชื่อว่าอิทธิวิทยาน ญาณที่ทำให้แสดงฤทธิ์ต่างๆได้ ห้าสิบเอ็ด ปัญญาในการหยั่งลงสู่ลัทธนิมิต ที่มีสภาวะต่างๆ และสภาวะเดียวด้วยอำนาจการแผ่วิตกไป ชื่อว่าโสตธาตุวิสุทธิญาณ ญาณในความหมดจดแห่งโสตธาตุ ห้าสิบสอง ปัญญาในการหยั่งลงสู่วิญญาณจริยา ที่มีสภาวะต่างๆ และสภาวะเดียว ด้วยอำนาจความผ่องใสแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย เพราะการแผ่ไปแห่งจิตสามประเภท ชื่อว่าเจโตปริยญาณ ญาณที่ทำให้กำหนดใจ ผู้อื่นได้ ห้าสิบสาม ปัญญาในการหยั่งลงสู่ธรรมทั้งหลายที่เป็นไปตามปัจจัย ด้วยอำนาจการแผ่ไปแห่งกรรม ที่มีสภาวะต่างๆ และสภาวะเดียวชื่อว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ ญาณที่ทำให้ระลึกชาติได้ ห้าสิบสี่ ปัญญาในการเห็น รูปนิมิตที่มีสภาวะต่างๆ และสภาวะเดียวด้วยอำนาจแสงสว่าง ชื่อว่าทิพจักขุญาณ ญาณที่ทำให้มีตาทิพย์ ห้าสิบห้า ปัญญาที่มีความชำนาญในอินทรีย์สามประการ โดยอาการหกสิบสี่ ชื่อว่าอาสวัคยญาณ ญาณที่ทำให้สิ้นอาสวะ ห้าสิบหก ปัญญาในสภาวะที่ควรกำหนดรู้ ชื่อว่าทุกขญาณ ญาณในทุกข์ ห้าสิบเจ็ด ปัญญาในสภาวะที่ควรละ ชื่อว่า สมุทัยญาณ ญาณในสมุทัย ห้าสิบแปด ปัญญาในสภาวะที่ควรทำให้แจ้ง ชื่อว่านิโรธญาณ ญาณในนิโรธ ห้าสิบเก้า ปัญญาในสภาวะที่ควรเจริญ ชื่อว่ามัคคญาณ ญาณในมรรค หกสิบ ทุกขญาณ ญาณในทุกข์ หกสิบเอ็ด ทุกขสมุทัยญาณ ญาณในเหตุเกิดทุกข์ หกสิบสอง ทุกขนิโรธญาณ ญาณในความดับทุกข์ หกสิบสาม ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาญาณ ญาณในข้อปฏิบัติที่ให้ถึงความดับทุกข์ หกสิบสี่ อัฏฐปฏิสัมภิทาญาณ ญาณแตกฉานในอัฏฐะ หกสิบห้า ธรรมปฏิสัมภิทาญาณ ญาณแตกฉานในธรรม หกสิบหก นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ญาณแตกฉานในนิรุตติ หกสิบเจ็ด ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ญาณแตกฉานในปฏิภาณ หกสิบแปด อินทริยะปโรปริยัตตญาณ ญาณในความยิ่ง และความย่อหย่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย หกสิบเก้า อาสยานุสยญาณ ญาณในอาสยะและ อนุสัย ของสัตว์ทั้งหลาย เจ็ดสิบ ยมกะปฏิหาริยญาณ ญาณในมกะปฏิหาร เจ็ดสิบเอ็ด มหากรุณาสมาปัตติญาณ ญาณในมหากรุณาสมาบัติ เจ็ดสิบสอง สัพพัญญุตญาณ ญาณในความรู้ในธรรมทั้งปวง เจ็ดสิบสาม อนาวรณญาณ ญาณที่ไม่มีเครื่องกั้น ญาณเหล่านี้รวมเป็นเจ็ดสิบสามประการ ในญาณทั้งเจ็ดสิบสามประการนี้ ญาณหกสิบเจ็ดประการเบื้องต้น เป็นญาณที่ทั่วไปแก่สาวก ญาณหกประการเบื้องปลาย เป็นญาณที่ไม่ทั่วไปแก่สาวก เฉพาะพระตถาคตเท่านั้น มาติกา จบ